หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของการเกิดศาสนา แล้วก็องค์ประกอบสำคัญของศาสนาไปแล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องของศาสนาสากลค่ะ เริ่มจากนะคะศาสนาแรกนะคะก็คือคริสตศาสนาค่ะ เป็นศาสนาที่ก่อตั้งขึ้นมาโดยศาสดาก็คือพระเยซูนะคะ คริสตศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความรักนะคะ ในการรักพระเจ้าแล้วก็รักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ มีหลักความเชื่อที่เรียกว่าหลักตรีเอกานุภาพค่ะ เชื่อว่าพระเจ้าสูงสุดมีเพียงองค์เดียว แต่แบ่งออกมานะคะเป็นสามภาคด้วยกันนะคะ ก็คือมีพระเจ้านะคะ พระบิดานะคะ มีพระบุตรก็คือพระเยซู แล้วก็มีพระจิตค่ะ คือพระเจ้าที่อยู่ในจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนนะ สำหรับความเชื่อนะคะ ชาวคริสต์เนี่ยมีความเชื่อว่าพระเจ้านะคะเป็นผู้สร้างทุกอย่าง สร้างโลก สร้างมนุษย์ขึ้นมานะคะ มีความเชื่อว่าชีวิตนี้เนี่ยเรามีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวนะคะ เมื่อเราตายไปแล้วเนี่ยเราก็จะถูกพิพากษาและตัดสินจากพระเจ้า ถ้าเราทำชั่วเราก็จะต้องตกนรก แต่ถ้าเราทำความดีนะคะ เราก็จะได้ไปอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า เป็นอาณาจักรที่เป็นนิรันดร์นะคะนะคะ นิกายสำคัญของคริสตศาสนาเนี่ยนะคะ มีทั้งหมด สาม นิกายด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง โรมันคาทอลิก สอง ออร์โธดอกซ์นะคะ แล้วก็ สาม คือโปรเตสแตนต์ สำหรับนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ ก็จะเป็นนิกายที่ขึ้นตรงกับสมเด็จพระสันตะปาปานะคะ หรือเรียกย่อๆสั้นๆว่าโป๊ปนะคะ ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบันนะคะ มีชื่อว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟราน ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาเนี่ยนะคะ ก็จะทรงพำนักนะคะ อยู่ในนครรัฐวาติกัน นครรัฐวาติกันอยู่ที่ไหนนะคะ ก็จะเป็นเมืองเมืองหนึ่งค่ะ ที่ตั้งอยู่ในกรุงโรมนะคะ ของประเทศอิตาลีค่ะ โดยเมื่อถึงวันสำคัญนะคะ สมเด็จพระสันตะปาปาก็จะออกมาพบปะกับคริสตศาสนิกชนนะคะ ที่นครรัฐวาติกันแห่งนี้นะคะ เออสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเนี่ยนะคะ เพิ่งเสด็จมาเยือนประเทศไทยนะคะ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีคศสองพันสิบเก้า เมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะ สัญลักษณ์นะคะก็จะเป็นไม้กางเขนนะคะ ที่มีรูปของพระเยซูถูกตรึงกางเขนเอาไว้นะคะ ต่อมาค่ะนิกายออร์โธดอกซ์นะคะ นิกายออร์โธดอกซ์เนี่ยก็จะมีความเชื่อนะคะ เหมือนกับโรมันคาทอลิกเลย เพียงแต่ว่าไม่ขึ้นตรงนะคะ กับสมเด็จพระสันตะปาปาที่นครรัฐวาติกันนะคะ แต่ก็จะมีสมเด็จพระสังฆราชของตนเองนะคะ อ่าก็จะคล้ายๆกับนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ สุดท้ายค่ะคือนิกายโปรเตสแตนต์นะคะก่อตั้งโดยมาร์ตินลูเทอร์นะคะ ซึ่งมาร์ตินลูเทอร์เนี่ยเป็นผู้เริ่มต้นนะคะในการปฏิรูปนะคะคริสตศาสนา โดยการปฏิรูปคริสตศาสนาของมาร์ตินลูเทอร์นะคะ เริ่มต้นขึ้นในคริสตศตวรรษที่ สิบห้า นะคะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยคริสตศาสนาเนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากนะคะ ต่อสังคมของชาวยุโรปในสมัยนั้นนะคะ โดยมีผู้นำนะคะก็คือสมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่สิบนะคะ โดยโป๊ปลีโอที่สิบเนี่ยนะคะ เป็นโป๊ปที่ทำให้คริสตศาสนาเนี่ยมีความเสื่อมเสียเป็นอย่างมากนะคะ เป็นโป๊ปที่สนใจในเรื่องของทางโลกมากกว่าในทางศาสนานะคะ เป็นโป๊ปที่ใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็ใช้เงินจำนวนมากเนี่ยทุ่มไปกับการซ่อมแซมมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์นะคะ ซึ่งผลงานนะคะของโป๊ปลีโอที่สิบเนี่ยที่เป็นที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำนะคะ ก็คือการขายใบไถ่บาป เออ เมื่อมีคนทำชั่วทำไม่ดีเนี่ย อ้าว เธอเอาเงินมาสิ แลกกับใบไถ่บาปของฉัน เมื่อได้ใบไถ่บาปไปแล้ว เธอก็จะกลายเป็นคนดีแบบนี้นะคะ เออ เชื่อว่าความผิดทุกอย่างสามารถลบล้างได้นะคะ โดยการมาซื้อใบไถ่บาปนะคะ ซึ่งการขายใบไถ่บาปเนี่ยนะคะทำให้มาร์ตินลูเทอร์ไม่พอใจ มาร์ตินลูเทอร์คือใคร มาร์ตินลูเทอร์ก็คือเป็นบาทหลวงชาวเยอรมันนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปแสวงบุญที่โรม แล้วก็เห็นพฤติกรรมที่โป๊ปลีโอที่สิบทำแบบนี้นะคะ ทำให้ไม่พอใจแล้วก็ต่อต้านอย่างรุนแรงนะคะ โดยเริ่มจากการเขียนคำประท้วง เก้าสิบห้า ข้อเนี่ยนะคะ ไปแปะไว้นะคะ ที่ประตูโบสถ์ ซึ่งคำประท้วงเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นการประณามการขายใบไถ่บาปของโป๊ปลีโอที่สิบนะคะ ผลของการติดคำประท้วง เก้าสิบห้า ข้อของมาร์ตินลูเทอร์เนี่ยนะคะ ทำให้ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบขยายวงกว้างไป ซึ่งจากการกระทำของมาร์ตินลูเทอร์เนี่ยนะคะทำให้โป๊ปลีโอที่สิบเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากถึงขั้นบัพพาชนียกรรมนะคะ บัพพาชนียกรรมคืออะไรก็คือการไล่ออกจากศาสนานะคะทำให้มาร์ตินลูเทอร์เนี่ยต้องหลบหนีออกมานะคะ ในระหว่างที่มาร์ตินลูเทอร์ได้ทำการหลบหนีเนี่ยเขาก็มีการแปลนะคะคัมภีร์นะคะก็คือแปลไบเบิลนะคะจากภาษาละตินนะคะเป็นภาษาเยอรมันนะคะทำให้คนที่ไม่รู้ภาษาละตินเนี่ยสามารถศึกษานะคะคัมภีร์ไบเบิลได้ง่ายขึ้นด้วยภาษาเยอรมัน และมาร์ตินลูเทอร์นะคะก็ได้ก่อตั้งนิกายโปรเตสแตนต์ขึ้นมาคำว่าโปรเตสแตนต์เนี่ยนะคะแปลว่าผู้ประท้วงค่ะโดยเป็นการประท้วงถึงการกระทำที่ไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสมของโป๊ปลีโอที่สิบ ซึ่งความแตกต่างนะคะของนิกายโรมันคาทอลิกกับนิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยมีความแตกต่างกันตรงที่โรมันคาทอลิกเนี่ยนะคะจะนับถือคำสอนในคัมภีร์ไบเบิลและก็ยึดมั่นเชื่อมั่นนะคะในตัวของบาทหลวงและประมุขของบาทหลวงก็คือสมเด็จพระสันตะปาปานะคะ แต่ในส่วนของโปรเตสแตนต์เนี่ยนะคะจะตัดตัวเรื่องของบาทหลวงแล้วก็ประมุขของบาทหลวงก็คือสมเด็จพระสันตะปาปาออกไปทำให้นิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยจะนับถือแค่เพียงหลักคำสอนที่อยู่ในคัมภีร์ไบเบิลแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ โดยนอกจากนี้นะคะนิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยก็จะปฏิบัติตนนะคะตามพิธีกรรมแค่เพียงสองพิธีเท่านั้นโดยในโรมันคาทอลิกเนี่ยนะคะจะมีพิธีกรรมสำคัญอยู่ทั้งหมดเจ็ดพิธีกรรมด้วยกันแต่ชาวโปรเตสแตนต์เนี่ยจะเลือกปฏิบัติเพียงแค่สองพิธีกรรมเท่านั้นก็คือทำพิธีกรรมศีลมหาสนิทแล้วก็ศีลล้างบาปนะคะ สำหรับพิธีกรรมทั้งเจ็ดของโรมันคาทอลิกนะคะก็จะเริ่มต้นจากศีลล้างบาปค่ะหรือเราเรียกว่าศีลจุ่มหรือพิธีบัพติศมาเป็นพิธีกรรมที่กระทำทั้งในโรมันคาทอลิกและก็โปรเตสแตนต์นะคะเป็นพิธีกรรมที่ทำขึ้นเพื่อแสดงออกถึงการเริ่มต้นเข้ามานับถือคริสตศาสนาค่ะโดยจะเป็นการชำระล้างบาปนะคะที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่เกิดค่ะศีลกำลังนะคะเป็นพิธีกรรมที่ทำเมื่ออายุเจ็ดปีขึ้นไปแล้วก็จะกระทำเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในชีวิตนะคะเป็นการแสดงออกถึงการยอมรับนะคะในการนับถือคริสตศาสนานะคะศีลมหาสนิทค่ะเป็นพิธีกรรมที่ทำทั้งโรมันคาทอลิกและก็โปรเตสแตนต์เหมือนกันนะคะโดยเป็นการแสดงออกถึงการรำลึกถึงการเสียสละตนนะคะของพระเยซูนะคะโดยในพิธีกรรมนี้ก็จะมีการดื่มไวน์ที่ทำจากองุ่นแล้วก็รับประทานขนมปังกันนะคะศีลสารภาพบาปค่ะก็จะเป็นการยอมรับในความผิดในบาปที่ได้ทำแน่นอนว่าบาปที่เราทำเนี่ยมันไม่สามารถลบล้างไปได้นะคะแต่การสารภาพบาปเนี่ยเป็นการยอมรับในความผิดของตนแล้วก็ปฏิญาณตนว่าจะไม่ทำความผิดเหล่านั้นอีกนะคะศีลสมรสก็จะกระทำขึ้นในวันแต่งงานนะคะศีลบวชก็จะกระทำการสำหรับคนที่จะบวชเป็นบาทหลวงและศีลเจิมก็จะเป็นพิธีกรรมที่ทำขึ้นเพื่อให้กำลังใจกับคนที่กำลังเจ็บป่วยนั่นเองนะคะ สำหรับศาสนาต่อมานะคะก็คือศาสนาอิสลามค่ะซึ่งเป็นศาสนานะคะที่มีศาสดาก็คือท่านนบีมูฮัมหมัดค่ะศาสนาอิสลามเนี่ยนะคะปัจจุบันเป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะมีความเชื่อว่านะคะในทุกๆสภาวะการดำรงชีวิตเนี่ยนะคะจะอยู่ภายใต้นะคะการดูแลและคุ้มครองของพระอัลเลาะห์หรือพระผู้เป็นเจ้าหมายความว่าในการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยนะคะเขาเชื่อว่าพระอัลเลาะห์เนี่ยเป็นผู้กำหนดมาให้แล้วนะคะนิกายสำคัญของชาวมุสลิมเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมดสามนิกายค่ะคือนิกายซุนนีนิกายชีอะห์แล้วก็นิกายวาฮาบีนะคะโดยนิกายที่มีคนนับถือมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยก็คือนิกายซุนนีค่ะรวมถึงชาวมุสลิมในประเทศไทยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิกายซุนนี สำหรับการปฏิบัติตนตามศาสนานะคะก็จะมีหลักที่เรียกว่าศรัทธาหกปฏิบัติห้าศรัทธาในอะไรบ้างนะคะศรัทธาในพระเจ้าเพียงองค์เดียวก็คือพระอัลเลาะห์นะคะศรัทธาในศาสนทูตศรัทธาในคัมภีร์ศรัทธาในนบีนะคะศรัทธาในวันสุดท้ายหรือวันสิ้นโลกและศรัทธาในการกำหนดสภาวะต่างๆจากพระอัลเลาะห์นะคะส่วนการปฏิบัติห้านะคะก็จะมีการปฏิบัติทั้งหมดห้าประการก็จะมีการปฏิญาณตนนะคะ ไม่นับถือพระเจ้าองค์ใดนอกจากพระอัลเลาะห์เท่านั้น มีการละหมาดนะคะ ละหมาดทุกวันนะคะ วันละห้าเวลานะคะ การถือศีลอด การบริจาคซะกาต แล้วก็การประกอบพิธีฮัจญ์ การละหมาดนะคะ เป็นพิธีกรรมที่ชาวมุสลิมเนี่ยจะกระทำกันเป็นประจำทุกวันวันละห้าเวลาห้าครั้งด้วย พิธีฮัจญ์นะคะ คือการเดินทางไปประกอบพิธีกรรมที่เมืองเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ พิธีฮัจญ์นะคะ เป็นหนึ่งในการปฏิบัติตนห้าประการของชาวมุสลิม ที่ไม่ได้บังคับให้ชาวมุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติตามนะคะ เนื่องจากการจะประกอบพิธีฮัจญ์ในนั้นจะต้องมีความพร้อม ความพร้อมในเรื่องอะไรล่ะ แน่นอนจะไปถึงประเทศซาอุดิอาระเบีย เราต้องมีเงินเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นพิธีฮัจญ์เนี่ยเลยไม่ได้เป็นพิธีกรรมที่บังคับให้ชาวมุสลิมทุกคนต้องปฏิบัตินะคะ แต่การปฏิญาณตนการละหมาด การถือศีลอด และการบริจาคซะกาตเนี่ย เป็นการปฏิบัติตนที่ชาวมุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติตนอยู่แล้วนะคะ แต่การประกอบพิธีฮัจญ์จะปฏิบัติได้เฉพาะชาวมุสลิมที่มีความพร้อมเท่านั้นนะคะ ในทุกปีนะคะ ชาวมุสลิมจากทั่วโลกเนี่ยก็จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่เมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียกันอย่างมากมายนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าในทุกๆปีเนี่ยก็จะมีข่าวการเสียชีวิตของชาวมุสลิมที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ เนื่องจากมีคนจำนวนมากไปร่วมพิธีนะคะ ทำให้เกิดการเหยียบกันนะคะ มีคนเสียชีวิตจากการประกอบพิธีฮัจญ์เป็นจำนวนมากนะคะ แต่ชาวมุสลิมส่วนใหญ่นะคะ ก็ยังอยากที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่เมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ เพราะนอกจากจะเป็นการปฏิบัติตนได้ครบหลักการปฏิบัติห้าประการของศาสนาอิสลามแล้วนะคะ ชาวมุสลิมยังมีความเชื่อค่ะว่าถ้าเสียชีวิตจากการประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะคะ ก็จะได้ไปอยู่ร่วมในอาณาจักรของพระอัลเลาะห์ค่ะ แต่เนื่องจากสถานการณ์นะคะของโคโรนาไวรัสหรือโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในปี คศสองพันยี่สิบ ในปัจจุบันนี้นะคะทำให้สถานที่ที่เคยใช้ประกอบพิธีฮัจญ์ในเมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะคะ โล่งและไร้ผู้คน อันนี้เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากนะคะ ตั้งแต่ครูเกิดมาเนี่ยครูไม่เคยเห็นสถานที่ประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยจะโล่งและไร้ผู้คนได้มากขนาดนี้นะคะ สำหรับศาสนาที่จะเรียนกันเป็นศาสนาสุดท้ายในครั้งนี้นะคะ ก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะกำเนิดขึ้นในประเทศอินเดียปัจจุบันนะคะ เป็นศาสนาที่ผสมผสานความเชื่อนะคะ ของชาวอารยันคือพวกผิวขาวนะคะ กับความเชื่อของชาวดาวิเดียนคือพวกผิวดำซึ่งเป็นชนพื้นเมืองนะคะ มีเทพเจ้าที่เราเรียกว่าตรีมูรติค่ะ ประกอบด้วยพระศิวะหรือพระอิศวรนะคะ พระนารายณ์หรือพระวิษณุค่ะ แล้วก็พระพรหม ตรีมูรติคือเทพที่ยิ่งใหญ่ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ประกอบด้วยเทพเจ้าสำคัญสามองค์ด้วยกัน ซึ่งเทพเจ้าแต่ละองค์เนี่ยนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ต่างกันไป เริ่มจากองค์แรกค่ะ ซ้ายมือนักเรียนที่มีสีหน้านะคะ นี่คือพระพรหมค่ะ ชาวฮินดูเชื่อว่าพระพรหมเนี่ยนะคะ เป็นเทพเจ้าที่เกิดมาเพื่อสร้างค่ะ สร้างโลก สร้างมนุษย์ สร้างสรรพสิ่งขึ้นมา นักเรียนเคยได้ยินคำว่าพรหมลิขิตไหมคะอ่า ต้นกำเนิดก็มาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยแหละค่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะ เกิดมาจากการสร้างของพระพรหม มีพระพรหมเป็นเทพเจ้าผู้สร้างสรรค์แล้วนะคะ ก็ต้องมีเทพเจ้าผู้ทำลายล้างค่ะ ขวามือนักเรียนค่ะ เทพที่มีงูพันคออยู่นะคะ นี่ก็คือพระศิวะค่ะ ซึ่งเป็นมหาเทพ เป็นเทพที่ยิ่งใหญ่เหนือเทพทั้งปวงนะคะ พระศิวะเนี่ยมีหน้าที่ในการทำลายล้างค่ะ ว่ากันว่าถ้าพระศิวะเนี่ยเปิดตาที่สามที่อยู่ตรงหน้าผากขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ โลกทั้งใบนี้จะถูกเผาให้มอดไหม้ด้วยไฟบรรลัยกันนะคะ มีเทพเจ้าผู้สร้างแล้ว มีเทพเจ้าผู้ทำลายแล้ว ก็ต้องมีเทพเจ้าที่ทำหน้าที่ในการปกปักรักษาค่ะ ก็คือพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์เนี่ยอาจจะคุ้นหูเราอยู่นะคะ นักเรียนเคยเรียนเรื่องรามเกียรติ์มาใช่ไหมคะอ่ะที่พระนารายณ์เนี่ยนะคะ อวตารลงมาเกิดเป็นพระราม เพื่อปราบยักษ์ทศกัณฐ์ซึ่งก็เปรียบได้กับพวกคนชั่วนั่นเอง ความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ชาวฮินดูมีความเชื่อค่ะว่ามีดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่นะคะ เราเรียกดวงวิญญาณนี้ว่าปรมาตมันค่ะ ปรมาตมันเป็นบ่อกเกิดของวิญญาณย่อยๆ หรืออาตมันทั้งหลายนะคะ ซึ่งเป้าหมายสูงสุดของการหลุดพ้นเนี่ยนะคะ คือการบรรลุโมกษะค่ะ คือการที่อาตมันทั้งหลายเนี่ยนะคะ สามารถเข้าไปรวมกลับไปอยู่ในปรมาตมันได้นะคะ ก็คล้ายๆกับหลักของนิพพานของศาสนาพุทธนะคะ คือการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ชาวฮินดูจะปฏิบัติตนตามหลักที่เรียกว่าหลักอาสมสี่ค่ะ ซึ่งเป็นการอธิบายขั้นตอนการดำเนินชีวิตสี่ช่วงวัยด้วยกันนะคะ มีวัยพรหมจารี วัยคฤหัสถ์ วัยวานปัตถ์ แล้วก็วัยสัญญาสี สำหรับหลักอาสมสี่นะคะ ก็คือลำดับขั้นในการดำเนินชีวิตนะคะ ตั้งแต่เด็กจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะ เริ่มจากพรหมจารีค่ะ หรือวัยเรียนนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ยี่สิบห้า ปีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เริ่มศึกษาแสวงหาความรู้ให้ได้มากที่สุดนะคะ คฤหัสถ์ค่ะ หรือวัยครองเรือนค่ะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบหก ปีถึง ห้าสิบ ปีนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เริ่มสร้างครอบครัว เริ่มแต่งงาน เริ่มมีลูกนะคะ วานปัตถ์หรือวัยแสวงหาความสงบเนี่ยนะคะ ตั้งแต่อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีถึง เจ็ดสิบห้า ปี ก็เป็นวัยที่เริ่มละทางโลกแล้วนะคะ เริ่มศึกษานะคะ หลักธรรมคำสอนนะคะ สุดท้ายก็คือสัญญาสีนะคะ หรือวัยออกบำเพ็ญเพียรตั้งแต่อายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป ก็เป็นวัยที่ละทิ้งทุกอย่าง ละทิ้งทางโลก ละทิ้งทรัพย์สมบัติแล้วนะคะ แล้วก็ออกบำเพ็ญเพียรภาวนา สำหรับระบบวรรณะนะคะ ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็น สี่ วรรณะด้วยกัน ก็คือวรรณะพราหมณ์ วรรณะกษัตริย์ วรรณะแพทย์ แล้วก็วรรณศูทรนะคะ โดยนักเรียนจะเห็นว่าใต้วรรณศูทรเนี่ยนะคะ มีคำว่าจันทานอยู่ อ่ะ ทำไมครูถึงไม่เอาจันทานใส่ลงไปในสามเหลี่ยมรวมกันเป็นวรรณะล่ะ ไม่นะคะ จันทานเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความ special มีความพิเศษอยู่นะคะ แต่ไม่นับเป็นวรรณะจำไว้นะ ในอินเดียจะมีวรรณะแค่สี่วรรณะเท่านั้น คือพราหมณ์กษัตริย์แพทย์ศูทรนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าระบบวรรณะในอินเดียเนี่ยเป็นระบบที่แข็งแกร่งมากนะคะ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะ ระบบวรรณะนี้นะคะจะใช้ในการแบ่งแยกคนนะคะ ออกไปตามชาติกำเนิดและตามหน้าที่ของตนเองนะคะ อาชีพบางอย่างนะคะก็จะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับคนในวรรณะนั้นๆเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวรรณะแต่ละวรรณะเนี่ยเกิดมาจากอะไรกันบ้างนะคะ ว่ากันว่าวรรณะต่างๆของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะคะเกิดขึ้นมาจากอวัยวะต่างๆของพระพรหมค่ะนักเรียนยังจำได้ใช่ไหมคะพระพรหมเป็นเทพเจ้าผู้สร้างนะคะชาวฮินดูก็เชื่อค่ะว่าพระพรหมเนี่ยสร้างวรรณะต่างๆขึ้นมาจากอวัยวะของพระองค์เองนะคะเริ่มจากวรรณะแรกค่ะวรรณะที่สูงที่สุดเลยนะคะก็คือวรรณะพราหมณ์ค่ะว่ากันว่าเกิดมาจากปากของพระพรหมนะคะมีหน้าที่ในการสวดมนต์ท่องมนต์นะคะประกอบพิธีกรรมรวมถึงศึกษาคัมภีร์พระเวทอะไรก็ตามที่ใช้ปากเป็นหน้าที่ของพราหมณ์นะคะวรรณะต่อมาค่ะคือวรรณะกษัตริย์ค่ะว่ากันว่าเกิดมาจากแขนของพระพรหมนะคะวรรณะกษัตริย์นี้ไม่ได้หมายรวมถึงเฉพาะแค่พระมหากษัตริย์หรือพระราชาเท่านั้นนะคะแต่ยังรวมไปถึง ขุนนางอัศวินทหารที่ใช้มือจับดาบในการปกป้องบ้านเมืองนะคะก็จะจัดอยู่ในวรรณะกษัตริย์เช่นเดียวกันนะคะวรรณะที่สามค่ะวรรณะแพทย์หรือไวยสยะนะคะเกิดจากต้นขาของพระพรหมแพทย์ในที่นี้ไม่ได้หมายความถึงหมอนะคะแต่เป็นวรรณะที่เป็นชนชั้นกลางค่ะเป็นเศรษฐีเป็นพ่อค้าเป็นเกษตรกรนะคะวรรณะสุดท้ายค่ะว่ากันว่าคือวรรณะที่ต่ำที่สุดนะคะคือวรรณะศูทรค่ะเกิดจากเท้าของพระพรหมนะคะมีหน้าที่ในการทำงานเป็นลูกจ้างเป็นกรรมกรงานหนักๆทั้งหลายเป็นหน้าที่ของศูทรนะคะ นอกจากศูทรแล้วก็ยังมีอีกกลุ่มคนหนึ่งครูใช้คำว่ากลุ่มคนนะคะไม่ได้ใช้คำว่าวรรณะเพราะเขาไม่จัดกลุ่มคนนี้เป็นวรรณะนั่นก็คือกลุ่มของพวกจันทานค่ะถ้าศูทรเกิดจากเท้าของพระพรหมแล้วจันทานเนี่ยต้อยต่ำยิ่งกว่าศูทรอีกนะคะเกิดจากฝุ่นใต้เท้าของพระพรหมค่ะจันทานนี้มาได้อย่างไรนะคะจันทานคือคนที่เกิดมาจากพ่อแม่ที่แต่งงานกันข้ามวรรณะนะคะในระบบวรรณะของอินเดียเนี่ยเขามีกฎอยู่ค่ะว่าคุณจะเกิดในวรรณะใดก็ตามคุณก็ต้องแต่งงานกับคนในวรรณะนั้นๆเกิดในวรรณะพราหมณ์ก็ต้องแต่งงานกับคนในวรรณะพราหมณ์เกิดในวรรณะกษัตริย์ก็ต้องแต่งงานกับคนในวรรณะกษัตริย์เกิดในวรรณะแพทย์ก็ต้องแต่งงานกับคนในวรรณะแพทย์เกิดในวรรณะศูทรก็ต้องแต่งงานกับคนในวรรณะศูทรเมื่อใดก็ตามที่มีการแต่งงานกันข้ามวรรณะ แพทย์ แต่งงานกับกษัตริย์หรือกษัตริย์แต่งงานกับพราหมณ์นะคะลูกที่เกิดมาก็จะจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นจันทานทันทีซึ่งจันทานเนี่ยนะคะจะถูกดูหมิ่นเหยียดหยามจากคนในวรรณะต่างๆเป็นอย่างมากนะคะคือเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีใครสนใจไม่มีใครต้องการหรือต้อนรับนะคะอ่ะแล้วอย่างนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนวรรณะของตนเองได้ไหมนะคะจากศูทรไปเป็นแพทย์ได้ไหมจากแพทย์ไปเป็นกษัตริย์ได้ไหมจากกษัตริย์ไปเป็นพราหมณ์ได้ไหมคำตอบคือ ไม่ได้นะคะ เออ ชาวฮินดูมีความเชื่อค่ะว่าคุณเกิดมาในวรรณะไหน คุณก็ต้องตายไปพร้อมกับวรรณะนั้นนะคะ การที่คุณจะเปลี่ยนแปลงวรรณะได้มีอยู่วิธีเดียวคือคุณทำหน้าที่ในวรรณะของคุณให้ดีที่สุด เมื่อชาติหน้าได้กลับมาเกิดใหม่ พระพรหมอาจจะเห็นใจให้คุณได้กลับมาเกิดในวรรณะที่สูงขึ้นหรือดีกว่าเดิม อืม น่ากลัวนะ โหดอยู่นะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชาติกำเนิดใดได้เลยเนาะ เกิดมาในวรรณะไหนก็ต้องตายไปในวรรณะนั้นนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ก่อนที่จะจบ การเรียนกันในครั้งนี้นะคะ อย่าลืมทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนด้วยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถดูบทเรียนซ้ำได้นะคะ แล้วก็ลองทำแบบทดสอบนะคะ ครูรับรองว่าถ้านักเรียนตั้งใจเรียนเนี่ย แบบทดสอบของครูไม่ยากจนเกินไปแน่นอนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเรียนครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ